สวัสดีครับก๊อบแก๊บจัดให้ครับวันนี้ มาเจอกันอีกแล้ววันนี้ได้รับของฝากมาจากสุรินทร์หลายอย่างนะครับวันนี้ ทั้งปลาเอยหนูเอยนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะมา ผัดหนู พาทุกคนกินเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าหนูเรา ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ หนูนา ที่ได้มา ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มากเลยแหละ สามตัว แช่แข็งมานะครับแช่น้ำแข็งสิไม่แช่แข็ง เดี๋ยวจะไปผัดกันนะครับ จะขอไป หั่นหนูก่อนไม่ได้สับนะครับ ทางบ้านไม่ไม่ไม่ได้สับผัดนะครับจะหั่นเอา จะไปหั่นก่อนนะครับหั่นเสร็จเดี๋ยวมาดูกัน ครับหั่นแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยแหละ ที่บ้านก็ถ้าจะผัดก็หั่นประมาณนี้ทั้งผัดทั้งแกงทั้งคั่วนี่ได้หมดนะครับ แล้วก็ จะเหลืออีกหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวบางทีก็อาจจะเอาไปฝากเพื่อนร่วมงานกันเนาะ แบ่งกันกินนะครับของหายากสำหรับพวกเราที่มาทำงานที่ แถวนี้เนาะ ครับเดี๋ยวมีอะไรผัด ผัดใส่อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับนี่ครับ หนูนาที่หั่นแล้วมาพร้อมกับใบกระเพรา กระชาย แล้วก็อะไรนะใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็ ข่าหั่นแฉลบนะครับแล้วก็ มีพริกแห้งกระเทียมหอมแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวจะไปตำนะครับรวมกัน นะครับเดี๋ยวตำเสร็จเราจะไปผัดกันนะครับไปกัน ครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับก็เดี๋ยวมาผัดกันเนาะ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็น้ำมันนะครับอ้าวน้ำมันปิดขวดมันไหล นะครับน้ำมันพืชก็ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้หนูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวก็ น้ำมันก็จะเยอะนิดนึง นี่ครับพริกกระเทียมที่ เราตำเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ รับรองได้ว่าเผ็ดปี๊ดจ๊าดแน่นอนวันนี้ <laughs> ได้ที่แล้วนะครับ หนู ใส่ลงไป น้ำล้างครกครับ ทำกับข้าวทีไรเนี่ยเมนูผัด แบบจัดๆนี่ทรมานตลอดนะครับ <coughs> เดี๋ยวหางบซื้อพัดลมดูดอากาศก่อน ครับต่อไปก็ อันนี้เลยครับ <coughs> มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยแบบนี้ หนูนี่ก็ ตัวเนื้อมันบางนะครับก็ผัดไม่นานแล้วก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับกะเอารสดีครับ น้ำมันหอย หมด ทำไมต้องหยิบผิดขวดตลอดเลยวะเนี่ย <coughs> แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลครับ นิดหน่อย ตัดรส เพราะเราใส่พริกเยอะค่อนข้างเผ็ด สุดท้ายเลยครับ ผงชูรส อันนี้เอาแบบเซิร์ฟๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวปีใหม่กลับบ้านถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ ไปถ่ายคลิป ไปหาหนูกันถ้ามีโอกาสนะถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ว่ากันเนาะ <coughs> ทำไปจามไป ครัวไฮโซสุดท้ายครับใบกระเพราใส่เยอะๆเลย กะเพราก็ใบใหญ่มาก อันนี้ก็จะผัด แล้วก็ห่อไปทำงานด้วยนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ ช่วงนี้เข้ากะดึกอยู่ มีเวลา ก็จะถ่ายคลิปเยอะๆหน่อยแล้วเข้ากะเช้าเลิกงานดึกไม่มีเวลา ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเสิร์ฟได้เลยประมาณนี้แหละ ปิดไฟก่อน ครับนี่คือ ผัดเผ็ดหนูนา แบบของก๊อบแก๊บนะครับ ชิมรสดูแล้วแซ่บ แซ่บมากๆนะครับ เดี๋ยว ก็คงจะไปมัมมัมกันนะครับ สำหรับใครดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจนะครับก็ ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ